โอเค ก็วันนี้เราก็มาร่วมงาน RobinsonSuperJeans Super Sale ค่ะ เป็นงานกางเกงยีนค่ะ อย่างที่เห็นวันนี้เลยก็จะเป็นลุคแบบยีนยีนหมดเลยค่ะ ทั้งเป็นแจ็คเก็ตแล้วก็กางเกงยีนด้วย
ครับปกติแล้วเรากางเกงยีนเรื่องยีนกันอะไรเงี้ยเราอินขนาดไหนครับ
อินนะชอบมากเพราะรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ใส่ง่ายแล้วก็ใส่ได้ทุกวันเลยอะค่ะ แล้วก็ match ง่ายด้วย
เรามี
ไม่ต้องคิดเยอะ
วิธีการเลือกยีนยังไงบ้างครับที่เหมาะกับเรา
จริงๆ ช่วงนี้เหมือนอินขาม้าเพราะรู้สึกว่าแบบเป็นแฟชั่นที่เหมือนกับใส่แล้วก็ยังได้อยู่อะค่ะ แล้วก็มันมีความรัดรูปนิดนึง ก็ดูแบบมีเห็นทรวดทรงแล้วก็ดูหุ่นดีกับเสื้อยืดค่ะง่ายๆเลย
คิดว่ายีนมันเหมาะกับชีวิตประจำวันเรายังไงบ้างครับ
จริงๆ เหมือนชีวิตประจำวันเดียก็ง่ายๆนะคะเหมือนแบบไม่ได้แต่งอะไรเยอะแค่เสื้อยืดกางเกงยีนหนึ่งตัวก็คือออกไปได้แล้วมันเป็นลุคที่แบบลุยๆแล้วก็สบายๆเลยคิดว่าเหมาะกับเรา
จริงๆก็ตอบโจทย์เราใช่ไหมใส่ยีนง่ายๆเลย
ตอบโจทย์นะรู้สึกว่ามันง่ายมันขยับตัวง่ายมันไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้วก็ดูสุภาพด้วย
ซึ่งก็ match ได้กับทุกชุด
ครับ
match ได้กางเกงยีนที่บ้านน่าจะประมาณ20ตัวเลยอะคือเป็นคนชอบใส่ยีนจริงๆอยู่แล้วด้วยค่ะ
ฝากแฟนๆ
ฝากหน่อยบอกใครอยากมาช็อป
ค่ะก็ฝากงาน RobinsonSuperJeans Super Sale ด้วยนะคะเอ้ยไม่ใช่ RobinsonSuperJeans Sale Station
เก่งมาก
Super Sale ก็มาอะไรกันเนี่ยนั่นแหละค่ะก็ฝากด้วยคนที่รักกางเกงยีนชอบใส่ยีนก็มาช้อปปิ้งได้เพราะว่าเขามีโปรโมชั่นเยอะมากๆค่ะงานนี้
โอเคครับ
อ่า
อ่ะเรื่องหลังๆเห็นเราเซ็กซี่ล่าสุดก็เซ็กซี่อีกแล้ว
อ๋อ ไม่ไปทะเลไงก็เลยก็มีบ้างนานๆทีแล้วก็รู้สึกว่า เออจังหวะมันได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ
มีคนแซวเยอะไหมคะ
ก็เยอะอยู่นะคะก็ยังไล่ตอบไม่หมดเลยใช่ก็เพราะว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้ใส่อย่างเงี้ยบ่อยๆอะค่ะเขาก็เลยรู้สึกว่าเออเซอร์ไพรส์แล้วก็แซวๆกัน
มันมีความมั่นใจมากขึ้นไหมเราอาจจะได้เห็นเยอะขึ้นอะไรแบบเนี้ย
แล้วแต่โอกาสค่ะถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ไปเที่ยวทะเลอย่างเงี้ยก็ใส่เรื่อยๆนะ ใช่
แต่มันทำให้เรามีความมั่นใจขึ้นแบบเฮ้ยคนชื่นชอบอยากเห็นอีกอะไรแบบเนี้ย
ก็มั่นใจขึ้นไหมเหรอคะก็เฉยๆนะหมายถึงว่าแต่ก็รู้สึกดีที่แบบเออมันก็ไม่ได้มีคนมาว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนทุกคนก็ชื่นชมเหมือนเราก็พยายามคิดแล้วนะว่าเราก็ลงอะไรที่มันแบบไม่ได้เยอะจนเกินไปก็พยายาม save อยู่เหมือนกันน่ะค่ะ
จริงๆมีแซ่บกว่านี้ไหมคะ
หมดแล้วแซ่บสุดแล้วอันนั้นน่ะ
นึกว่าแซ่บกว่านี้เราไม่ได้ลง
เปล่าไม่มีคือแซ่บกว่านี้ก็จะเขินตัวเองแล้วก็จะไม่ค่อยมั่นใจมันก็จะเดินไม่เป็นแล้วไงคะก็เลยรู้สึกว่าเอาที่แบบพอประมาณปิดนิดปิดหน่อยเออ
คือเอาแค่นี้ได้แค่นี้
ใช่ ตอนนี้ได้เท่านี้เออ
เรียกว่าโตแล้วเซ็กซี่ได้
ใช่
<laughs>
ก็จะ30แล้วนะคือถ้าโชว์ช้ากว่านี้มันจะเริ่มมีเซลลูไลท์มาแล้วไงตอนนี้มันก็เป็นจังหวะที่แบบเออมันน่าจะโชว์ได้อะค่ะ
มีคนแบบขอให้แบบอีกนิดนึงไหมขอเพิ่มอีกหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีแซวๆนะแต่เดี๋ยวว่าเขาก็คงแบบเล่นๆน่ะไม่ได้จริงจังมากเออคิดว่าก็โอเคแล้วประมาณนี้
แอบถามว่าใครเป็นช่างภาพคะ
มีหลายคนมากค่ะเพื่อนๆบนเรือคือหลายหลายคนสลับกันว่าใครว่างก็ช่วยหน่อยบางคนก็เก็บหลายๆมุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็พยายามช่วยกันถ่ายเพื่อให้ทุกคนมีรูปที่สวยที่ถูกใจกัน
อันทริปนี้คือ หวานใจไปด้วยไหมคะ
ใครนะคะ
หวานใจ
ของห เหรอคะไม่มีค่ะสาว
ไปแก๊งเพื่อน
เอาไปแกงสาว
ๆสาวๆล้วนๆค่ะ
แล้วแบบนี้รูปออกมาต้องเช็คเยอะไหมคะ
เช็คเยอะไหมเช็คเยอะต้องดูแล้วดูอีกว่าตรงไหนแบบพลาดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราก็รู้สึกว่าเวลาปล่อยออกไปปุ๊บมันแก้คืนไม่ได้อะเนาะเพราะว่ามันก็ถูกส่งต่อถูก save ไปหมดแล้วเดี๋ยวก็พยายามดูแล้วดูอีกซูมซูมให้เราแบบ safe ที่สุดเออ
แสดงว่าการลงรูปแต่ละครั้งเราก็คิดเยอะเหมือนกัน
ไม่ได้คิดเยอะมากแต่ด้วยความที่อันนี้เป็นชุดว่ายน้ำก็เลยต้องแบบละเอียดเป็นพิเศษหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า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 
เขาว่าอะไรไหมเอ่ยแบบเขาต้องเช็คไหมแบบเอ้ยลง
ไม่มีเลยไม่ได้บอกด้วยทำอะไรก็ทำ <laughs> ไม่
เห็นตอนลงรูปแล้ว
เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนยังไงแล้วเราก็คงแบบไม่ทำให้ตัวเองเสียหรอกเออเราก็รู้ประมาณหนึ่งใช่
อ่า
กดไลค์ไหมคะ
เขาไม่ได้เล่น Instagram อะสิใช่เป็นคนไม่เล่น
อ๋อ
social ก็เลยสบายเลยลงอะไรก็ลง
ชิลเลย
ค่ะ
อ่ะทริปนี้ก็คือมีลิซ่าไปด้วย
ไปไปกับลิซ่าด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ทริปพักผ่อนของเขาด้วยใช่ไหม
ทริปพักผ่อนก็เหมือนกับมาไทยเหมือนทุกครั้งอะค่ะก็พยายามคุยกันว่าเออเราจะไปไหนกันดีก็เลยคิดว่าใกล้ๆไหมพัทยาแล้วก็ล่องเรือกันชิลๆ one day trip อะค่ะใช่
เอออันนี้ใคร
มันก็เซ็กซี่ไม่แพ้กันเลยเนาะ
<chuckles> ใช่อันนั้นก็เซ็กซี่เลย
ทริปนี้ใคร request
<chuckles> ไม่เชิง request แต่ว่าเหมือนกับเดียเหมือนมี contact เรือพอดีก็เลยแบบเสนอว่าเอ้ยมีตรงนี้เพราะเราคิดไม่ออกเราไม่รู้ว่าเราจะไปเที่ยวกรุงเทพตรงไหนดีที่แบบ
อ่า อ่า
มันจะ private ได้หน่อยอะไรเงี้ยค่ะเลยแบบเสนอไปปรากฏว่าอ้าวทุกคนสนใจแล้วก็คือสามารถพาขึ้นไปได้หลายคนด้วยอะค่ะมันก็สะดวกตรงนี้ก็เลยคิดว่าอะจบที่ทริปนี้ ใช่
อย่างมาทริปนี้เขามีอะไร
ความเซ็กซี่ พูดถึงความเซ็กซี่ของลิซ่าแฟนๆบอกว่าโอ้ช่วงนี้ก็คือแบบไม้เรียวสั่น
เห็นแล้วทุกคนแบบดูแบบเม้นแบบไฟลุกกันหมดเลยใช่ๆก็เซ็กซี่อะเขาก็หุ่นดีมากตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่ในวัยที่แบบเหมาะสมอะก็ใส่ได้ไม่ได้ดูแบบน่าเกลียดอะไรก็สวยดีค่ะ
เราก็แซวเขาด้วยไหม
แซวก็แบบโอ้โฮเซ็กซี่มากเขาก็แซวเราก็ต่างคนต่างแซวกันไปกันมาอย่างเงี้ยค่ะทั้งเรือเลย <chuckles>
เออ เออก็ต่างคนก็ต่างผัดกันถ่าย
ใช่ค่ะก็พยายามให้ทุกคนมีรูปที่สวยอย่างที่บอกเพราะว่านานๆทีมาเที่ยวไงแล้วมาเที่ยวก็ต้องลงรูปก็ต้องแบบต้องมีสักรูปที่สวยเออ
อ่ะ เออ
อย่างครั้งนี้คืออยู่ไทยนานไหมคะลิซ่า
คือจริงๆแล้วอะค่ะทริปเนี้ยเราดองกันมาตั้งนานแล้วคือจริงๆเราไปตั้งแต่กันยาแล้วค่ะต้นๆแต่ว่าเราอะเพิ่งมาลงรูปก็คือรอน้องลงก่อนทุกคนก็ค่อยทยอยลงกันตามคนก็จะคิดว่าตอนนี้อยู่ทะเลกันหมดเลยปรากฏว่าเปล่าค่ะสักพักหนึ่งแล้วใช่
อ่า ลง
อย่างมารอบนี้เขามี request ว่าจะไปทำอะไรกันหรืออะไรอย่างงี้ไหม
ไม่มี request อะค่ะน้องจะคิดอะไรไม่ค่อยออกจะแบบว่าเฮ้ยช่วยคิดหน่อยจะไปไหนเสนอกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นอย่างงั้น
ปกติเวลาน้องกลับไทยแต่ละครั้งอะน้องจะบอกไหมว่าแบบเฮ้ยรอบนี้อยากไปที่นี่อะไรอย่างเงี้ยมีบอกเราไหม
ไม่เคยไม่ค่อยอะค่ะไม่ค่อยจะแค่แบบไปไหนกันดีอะไรอย่างเงี้ยแบบเสนอกันมาได้ทุกคนก็จะเหมือนส่ง plan แต่ละคนว่าแบบมีอันนี้มีอันนี้มีอันนี้แล้วก็จะจิ้มอันไหนแล้วก็ตามนั้นใช่ค่ะเป็นอย่างนั้นไปมากกว่า
แต่ถ้าไม่ว่างก็จะเป็น feel กินข้าว
ใช่ถ้าไม่ว่างก็ไปกินข้าวง่ายๆนัดร้านที่แบบมีห้องไพรเวต
อย่างล่าสุดเพิ่งมาก็วันเกิดคุณพ่อด้วย
อ๋อใช่ ค่ะ ถ้าล่าสุดเลยก็คือวันเกิดคุณพ่อเมื่อน่าจะ
เออ
week 2 week ที่แล้ว
เออเป็นไงบรรยากาศอบอุ่นไหม
อบอุ่นมากเราก็รู้สึกว่าเหมือนเราเห็นแล้วก็อบอุ่นตามอะรู้สึกดีใจที่ทุกคนอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันน่ะค่ะ
อืม
เออก็เห็นแล้วก็ประทับใจแล้วก็ดีใจที่เขาได้ว่างพอดีแล้วกลับมาไทยมาเซอร์ไพรส์แบบ Daddy ก็ดีใจ
ทุกครั้งก็คือแบบเขาทุกคนจะแบบอุ้ยเดียน่าน่ารักมากไปอยู่ใน moment ของบ้านลิซ่าตลอด
อ๋อก็คุณแม่ชวนด้วยอะค่ะแล้วก็เหมือนกับ หาขนมด้วยที่จะเป็นของชำร่วยในงานเราก็ทำขนมพอดีก็เลยเอาไป
อ่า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  เราก็จัดแจง
support แล้วก็มีเค้กอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละก็เลยแบบช่วยๆกันไปกันมาสิ่งที่เราทำได้ก็อยากช่วยเพราะว่าคนกันเอง
ส่วนใหญ่เราเป็นแม่งานไหมคะเวลาแบบจะจัดอะไรสักทีอะไรเงี้ย
เออ แล้วแต่งานค่ะถ้าเป็นแบบแก๊งเด็กๆกันเองก็มีบ้างที่แบบเฮ้ยเดี๋ยวเราเป็นหัวโจกช่วยดีลช่วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างงานวันเกิด
อ่า อ่า
Daddy แม่จัดการหมดเลยเราแค่แบบช่วยแบบเตรียมเค้กเตรียมขนม
อ่า อ่าเก็บรายละเอียด
ใช่ ถูกต้องใช่ค่ะประมาณนั้น
โอเค
มีคนแซะถามว่าเอ๊ะ ลิซ่าเรื่องสัญญาอะไรนี่มีคนแซะถามเราบ่อยไหม
ถามใครเห็นหน้าเดียก็ถามถามว่าแบบเป็นยังไงสัญญาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆเดียคิดว่าทุกอย่างมันก็เราก็ยังไม่มีใครรู้จริงๆว่าต่อหรือไม่ต่ออย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวก็คิดว่าให้เวลาเขาตกลงกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราคงได้รู้กันตามเวลาที่เหมาะสม
เขาเครียดไหมอะเพราะตอนนี้คนทั่วโลกก็จับตาเขาเนอะเรื่องของสัญญา
เท่าที่เจอก็หมายถึงว่าที่เจอกันอย่างเงี้ยก็ไม่เครียดนะทุกคนก็ดูเฮฮา lively กันปกติเลยอะค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกเวลาเจอกันจะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยเครียดถูกจะแบบว่าเล่นๆกันปกติเลยจะไม่ค่อยเครียดเรื่องงานเลยคิดว่าเดียคิดว่าเขาจัดการได้นะ
ไม่คุยเรื่องงาน
ส่วนตัวเราก็ไม่ถามเรื่องนี้ด้วยใช่ไหม
เออเขาเอาอยู่ ใช่ไม่ถามเพราะว่าคิดว่ารอให้ทุกอย่างเคลียร์แล้วกระจ่างก่อนก็รอรู้พร้อมทุกคนดีกว่าจะได้ไม่กดดันเขาด้วยไง
แต่ส่วนใหญ่เขาจะเล่าเราเองใช่ไหมเดน่า
ใช่ค่ะก็จะเล่าเองค่ะถ้าเกิดว่าเขายังไม่เล่าก็แปลว่าน่าจะยังไม่แน่นอนหรือเปล่าเออเดี๋ยวเดานะเดาๆใช่ฝ่าย
เรียกว่าเราเป็นฝ่าย support
support น้องเรื่องไงก็เรื่องนั้น <chuckles>
เออ
ใช่ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
insert นิดนึงลูก